สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนค่ะ พบกันเป็นคลิปที่ 3 แล้วนะคะ ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ค่ะ ทุกความฝันที่นำมาเล่านะคะ เพื่อนๆนำไปเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ขอบคุณเจ้าของความฝันทุกท่านที่เล่าแชร์แบ่งปันกันเอาไว้ในโลกออนไลน์โลกโซเชียลนะคะ ขออนุญาตนำมาเล่าต่อในแบบรวบรัดสรุปนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆมีตัวเลขในการเสี่ยงโชคกันค่ะ เราไปดูฝันที่ 1 กันเลยค่ะ ฝันที่ 1 เป็นแม่นุชช่องเขยอีสานใต้ค่ะ งวดใหม่นี้นะคะ ฝันว่านั่งเล่นอยู่ในบ้าน มีผู้ชายเดินเข้ามาค่ะ บอกว่าขอพักหน่อยนะ บ้านน่าอยู่มากเลย ขอพักแค่แป๊บเดียวอยู่ไม่นานหรอก พอชายคนนั้นก้มหน้าลงนะคะ เงยขึ้นอีกทีเนี่ยกลายร่างเป็นเสือค่ะ ผู้ฝันก็เลยตกใจจะเอาไม้มาตี เสือตัวนั้นก็เลยบอกว่าอย่าตี เดี๋ยวจะบอกเลขให้ แล้วเสือก็เขียนเลขให้ค่ะ ตัวเลขที่ให้ก็คือ 514 นะคะ แล้วก็ชี้ให้ดูว่ามีลูกอีก 4 ตัวยืนอยู่ตรงนู้นนะคะ ผู้ฝันก็มองตามไป เห็นลูกเสืออีก 4 ตัวค่ะ ตัวเล็กๆ อยู่กับคนแก่ 1 คน แม่นุชก็เลยตีเลขเพิ่มเป็น 49 นะคะ บ้านเลขที่ของแม่นุชก็คือ 59 ค่ะ ชอบเลขไหนก็ลองพิจารณากันดูนะคะ ฝันที่ 2 น้าตู้ช่องบ่าวแอม งวดที่แล้วฝันว่าผีบอกเลข 978 ค่ะ แต่ว่าน้าตู้ไม่ได้มาเล่าฝันนะคะ มางวดนี้ฝันใหม่ เพราะว่าน้าตู้บอกว่าที่ได้งวดที่แล้วเนี่ยไม่ถูกนะคะ เพราะว่าแกไปซื้อลอตเตอรี่ค่ะ ไม่ได้เล่นใต้ดิน งวดนี้นะคะ ผีคนแก่ก็เลยมาบอกใหม่ค่ะ บอกว่าเอาให้ได้นะงวดนี้ 680 แล้วผีคนแก่ผู้หญิงที่มาด้วยกันนะคะ คนที่บอก 680 น่ะ ผีผู้ชายค่ะ ผีผู้หญิงบอกเลข 16 นะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมกัน 980 กับ 19 เอาไว้ด้วยนะคะ ตัด 2 ตัวกันด้วยค่ะ ฝันที่ 3 ค่ะ ฝันของบ่าวหน่องเองจากช่องบ่าวหน่องนะคะ ฝันว่าบ้านสั่นเหมือนแผ่นดินไหวเลยค่ะ ตัวผู้ฝันก็เลยลุกขึ้นไปดู มองไปกลางบ้านเห็นแสงสีทองผุดขึ้นมาจากพื้นนะคะ จากนั้นก็มีต้นไม้โผล่ขึ้นมาสูงประมาณสัก 2 เมตรได้ค่ะ ก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ได้ยินเสียงแว่วว่าเป็นต้นโพเงินค่ะ ผู้ฝันก็เลยแย้งไปว่าแสงที่เห็นเนี่ยเป็นแสงสีทองนะ เสียงก็เลยบอกว่าให้เข้าไปดูใกล้ๆสิ ผู้ฝันก็เลยเห็นใบโพธิ์นะคะ เป็นแบงค์พันค่ะ ผู้ฝันเลยก้มลงกราบ ในใจก็คิดว่า ถ้าจะให้โชคให้ลาภก็ขอให้มีเงินทองมากองตรงหน้าด้วย จากนั้นก็มีเสียงลมพัดเข้ามานะคะ แล้วก็ได้ยินเสียงคล้ายกระดิ่งดังลอยมาค่ะ ผู้ฝันก็เลยสะดุ้งตื่น บ้านเลขที่คือ 93 นะคะ ผู้ฝันตีเลขใบโพธิ์ที่เห็นเป็นแบงค์พันก็คือตี 10 ด้วย อายุบ่าวหน่องคือ 46 ปีค่ะ ฝันที่ 4 แม่ปุ๊กจากช่องสตาร์ด้า งวดที่แล้วแม่ปุ๊กฝันเห็นเลขขึ้นที่จอหนัง 598 ค่ะ ตัดเล่น 2 ตัวก็เข้านะคะ เลขฝันส่วนใหญ่เข้า 2 ตัวค่ะ ต้องตัดเล่นนะคะ ยากมากเลยที่จะได้ 3 ตัวตรงๆนะคะ งวดใหม่นี้ฝันว่าไปงานบุญกฐิน ก็ไปลูบที่องค์พญานาคค่ะที่วัด แล้วเห็นมีคนไปลูบแถวตรงคางพญานาคเยอะเลย ก็เลยเดินไปลูบกับเขาบ้าง ผู้ฝันลูบเสร็จแล้วเห็นตัวเลขขึ้นมาสีแดงๆนะคะ 267 ก็เลยเรียกให้คนอื่นไปดูด้วย บอกว่าเห็นเหมือนกันไหม ทุกคนเห็นหมดค่ะ 267 แต่ว่ามียายแก่ๆคนนึงเดินมาดู แล้วบอกว่าแกเห็น 21 ค่ะ ฝันที่ 5 ค่ะ พ่อชัยคนฝันแม่นของช่องเขยอีสานใต้นะคะ พ่อชัยฝันแม่นติดต่อกันมา 2 งวดแล้วค่ะ หลังจากที่ฝันหลุดไปนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยเลขฝันเข้าบนล่างเลยนะคะ แต่ว่าต้องตัดเล่น 2 ตัวค่ะ งวดนี้ฝันว่ามีป้าคนหนึ่งนะคะ มาเหมารถไปธุระ ป้าที่เหมารถนั่งอยู่เบาะหลังนะคะพ่อชัยเป็นคนขับ ในฝันเนี่ยป้าท้องใหญ่มาก เหมือนคนใกล้คลอดเลยค่ะ แล้วจู่ๆป้าแกก็ออกลูกบนรถ เป็นเด็กผู้หญิงค่ะ เลือดนี่เลอะเบาะเต็มไปหมดเลยนะคะ และตัวป้าแกเองเนี่ย แกบอกแกไม่ชอบเด็กผู้หญิง ก็เลยตีเด็กใหญ่เลยค่ะ ผู้ฝันก็ห้ามเอาไว้แล้วก็บอกว่า ถ้าไม่ชอบเดี๋ยวเขาจะเอาไปเลี้ยงเอง รถของผู้ฝันทะเบียน 3897 นะคะ ส่วนป้าที่ฝันถึงนั้นอายุ 59 ย่าง 60 ปีค่ะ อย่าลืมกันเลข 9 เป็นเลข 6 เอาไว้ด้วยนะคะ ฝันที่ 6 ค่ะ แม่บัวช่องสตาร์ด้าค่ะ เลขฝันผีตาจันงวดที่แล้วเข้าแบบลดแต้มตามเคยเลยค่ะ ตาจันให้ 79 แอดก็บอกในคลิปไปแล้วนะคะว่าให้ลด 78 ไปด้วย เพราะว่าเลขตาจันชอบลดแต้ม แล้วมันก็ลดจริงๆค่ะ งวดนี้แม่บัวยังไม่ได้ฝันถึงตาจันค่ะ ล่าสุดเนี่ยแม่บัวฝันว่าเดินไปหาหน่อไม้ แล้วก็มีผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านมา แล้วก็เรียกให้ขึ้นรถไปด้วยกันค่ะ บอกเดี๋ยวจะไปส่ง พอส่งแม่บัวเสร็จก็เอาข้าวให้กินด้วยนะคะ และพูดว่าหากหาหน่อไม้เสร็จแล้ว ให้รอตรงนี้เดี๋ยวจะมารับกลับ ในฝันแม่บัวก็หาหน่อไม้นะคะ เสร็จแล้วก็มานั่งรอตามที่บอก ยายแกก็ขี่รถพ่วงซาเล้งมารับค่ะ พอถึงหน้าวัดก็จอดส่งให้แม่บัวลงนะคะ แต่ว่าพอจะออกรถอีกทีนึง รถดันสตาร์ทไม่ติดค่ะ ยายแกก็เลยโมโห เอาเท้าเนี่ยถีบใส่ทะเบียนรถไป 3 ครั้ง แล้วบอกแม่บัวว่าให้ดูเอานะ ดูเอา เลขทะเบียนที่แม่บัวเห็นก็คือ 9076 ค่ะ และพอยายเขาถีบทะเบียนรถเสร็จแล้ว รถก็สตาร์ทติดปกตินะคะ เลขทะเบียนก็อย่าลืมเอาไปกลับหัวตัวเลข 9 เลข 6 กันด้วยนะคะ ไปดูฝันที่ 7 นะคะ เป็นฝันที่น่าสนใจจากกลุ่มใน Facebook ค่ะ แม่สาลายฝันค่ะ ฝันว่าไปเป็นนางรำหน้าขบวนช้าง รำไปตามถนนหน้าวัดพระแก้วค่ะ พอจะเลี้ยวเข้าวัดพระแก้ว เขาก็มาขอดูบัตรนะคะ ว่ามีบัตรเข้าวัดไหม ผู้ฝันไม่มีบัตรค่ะ แต่จู่ๆก็มีผู้ชายคนแก่คนหนึ่งนะคะ เอาตัวเลขมาติดให้ตรงสบาย เลขที่ติดก็คือ 245 ค่ะ ผู้ฝันก็เลยเข้าวัดได้ ผู้ฝันได้เข้าไปกราบพระพันปีหลวงด้วยนะคะ และตอนจะกลับบ้าน เจ้าหน้าที่ก็เอาข้าวกล่องมาให้กินค่ะ เปิดออกดูเป็นข้าวขาหมูเยอะมากค่ะ ฝันที่ 8 ค่ะ ฝันนี้ก็มาจากกลุ่มหวยใน Facebook เช่นกันค่ะ ผู้หญิงฝันนะคะ เขาฝันว่าเข้าไปในโบสถ์ที่มีพระประธานองค์ใหญ่สีเหลืองค่ะ ผู้ฝันเข้าไปกราบไหว้ขอพรท่านนะคะ พอไหว้พระทำบุญเสร็จกำลังหยอดเหรียญที่ตู้บริจาค อยู่ดีๆ พระที่เป็นรูปปั้นก็ขยับตัว แล้วบอกผู้ฝันว่าให้เข้าไปหา บอกว่าพระอาจารย์จะให้เลข ท่านถามกับผู้ฝันว่าซื้อหวย 779 แต่ว่ามันออก 78 ใช่ไหม ผู้ฝันตอบว่าใช่ ท่านบอกว่าเดี๋ยวมันจะออกงวดหน้านี้แหละ จากนั้นท่านก็หักปลายไม้เซียมซีมาให้ผู้ฝันค่ะ ผู้ฝันขอบคุณแล้วก็เอาไปติดไว้ที่หน้าอก พอเดินออกมานอกวัดนะคะ ก้มดูไม้เซียมซีเห็นเลข 112 ตัวสีแดงๆค่ะ ฝันที่ 9 ค่ะ เป็นป้าพรช่องบ่าวแอมค่ะ ป้าพรไม่อยู่บ้านหลายเดือนเลยค่ะ พอกลับมาก็ฝันว่าเจ้าที่มาหา มาจับไม้จับมือ ดีใจที่ป้าพรกลับมาค่ะ เจ้าที่เนี่ยเป็นผู้หญิงนะคะ เจ้าที่บอกผู้ฝันว่าต่อไปไม่ต้องไปหาเงินหาทองไกลแล้ว ให้อยู่บ้านนี้แหละ แล้วท่านก็เขียนเลขใส่มือให้นะคะ เป็นเลข 84 ตัวเดียวค่ะ บ้านเลขที่ของป้าพรก็คือ 179 นะคะ ลองเอาไปตัดเล่นแล้วก็กลับหัวกลับหางตัวเลขดูนะคะ 84 ตัวเดียวก็อย่าลืมกลับเลขด้วยนะคะ ฝันที่ 10 ค่ะ เจ๊นางช่องพ่อสวัย งวดที่แล้วเจ๊นางก็ฝันได้เลขนะคะ แต่ว่าแปลไม่เป็นค่ะ หวยออกแล้วถึงจะแปลได้นะคะ มางวดนี้ฝันถึงผีคนเดิมที่จูงควายมาให้ค่ะ คราวนี้บอกว่าไม่ต้องตีนะ เดี๋ยวจะเขียนให้เลย แล้วผีก็เขียนเลขให้ค่ะ 718 2 ตัวเจ๊นางบอกว่าเห็นไม่ชัดนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็น 35 หรือว่า 55 ค่ะ ก่อนไปเนี่ยผีก็ยังบอกอีกนะคะว่า อย่าซื้อตรงนักล่ะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะคะว่าหมายถึงอะไรค่ะ ยังไงก็เก็บสถิติกันไว้ก่อนนะคะ พยายามรวบรวมเลขจากคนฝันแม่นหลายๆคนเอามาเปรียบเทียบกันค่ะ ว่าเลขไหนที่ตรงใจหรือว่าตรงกันเยอะที่สุด มีความเป็นไปได้ที่สุดนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ